สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Pichtawit Spp นะครับ สไลด์ง่ายๆวันนี้นะครับ เราก็จะมาสอนทำอินโฟกราฟิกด้วย PowerPoint กันครับ เป้าหมายของเราวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำตามรูปที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นฐานของการทำอินโฟกราฟิกกันก่อนครับ อินโฟกราฟิกนะครับ ก็คือ info ก็คือเราต้องมีข้อมูลนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นกราฟิก ในการทำกราฟิกเนี่ยเราก็มีเทคนิคง่ายๆดังนี้นะครับ อันแรกเลยเนี่ยคือ สี่ เทคนิคพื้นฐานนะครับ การใช้ฟอนต์ สี ไอคอน แล้วก็รูปภาพ ตามที่ได้สอนไว้ในคลิปของสไลด์ง่ายๆ อี พี สี่ นะครับ ก็สามารถไปดูเพิ่มเติมกันได้นะครับ จริงๆการใช้ สี่ เทคนิคนี้นะครับ ก็ทำให้ได้อินโฟกราฟิกที่สวยงามแล้ว แต่ในบางงานที่มีข้อมูลนะครับ ที่เป็นตัวเลข การเอาตัวเลขมาทำเป็นกราฟ ก็จะทำให้ข้อมูลดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สวยงามมากขึ้น แล้วก็สามารถวิเคราะห์แล้วก็แปลผลได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ นอกจากเราจะสอนทำภาพนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนใช้กราฟใน PowerPoint เบื้องต้นนะครับ โดยวันนี้เราจะสอนการใช้แผนภูมิแท่ง กราฟเส้น และก็แผนภูมิวงกลมครับ ถ้าถามว่าแผนภูมิแท่ง กราฟเส้น และก็แผนภูมิวงกลมเนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ แผนภูมิแท่งเนี่ยใช้ในการเปรียบเทียบสำหรับข้อมูลที่ไม่ต่อเนื่องนะครับ ส่วนกราฟเส้นเนี่ยใช้สำหรับการเปรียบเทียบเหมือนกัน แล้วก็สามารถใช้สำหรับการคาดการณ์ได้ด้วย แต่ว่าข้อมูลเนี่ยจะต้องเป็นข้อมูลต่อเนื่องนะครับ สุดท้ายนะครับ แผนภูมิวงกลม แผนภูมิวงกลมเนี่ยจะเน้นแสดงผลที่เป็นส่วนประกอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ กดไปที่ insert ครับ แล้วก็กด chart ครับ ในนี้ก็จะมีลักษณะของชาร์ตให้เราได้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ เรามาเริ่มกันที่แผนภูมิแท่งนะครับ ก็คือคอลัมน์ครับ มันก็มีลักษณะย่อยหลายแบบนะครับ แต่ว่าวันนี้เราใช้แบบแรกครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ อ่า พอกดโอเคมันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างของ Excel ขึ้นมานะครับ หน้าต่างของ Excel เนี่ยครับ ก็เอาไว้ใส่ข้อมูลของเรานะครับ สำหรับการสอนในคลิปนี้เราไม่ได้เตรียมข้อมูลมานะครับ เราจะลองใช้จากที่เขาให้มาเลยนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ซีรีส์นะครับ แล้วก็ สี่ category เราจะลองลบไปสัก หนึ่ง ซีรีส์ครับ แล้วก็กด delete ได้เลยครับ แล้วก็ลดเหลือสัก สอง category ครับ ก็กดตรง row นะครับ แล้วก็กด delete ได้เลยครับ อ่า ทีนี้ก็จะเหลือ สอง ซีรีส์ แล้วก็ สอง category นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนข้อมูลกันนิดนึงนะครับ ผมจะเปลี่ยน category สอง ซีรีส์สองเนี่ยเป็นอีก เป็นค่าหนึ่งนะครับ เป็นสัก สามจุดห้า ก็ได้ครับ อ่า แล้วก็ ซีรีส์สอง ของ category หนึ่งเนี่ยเอาเป็นสัก หนึ่งจุดห้า ครับ อ่า เราสามารถแก้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็กราฟก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆสำหรับแผนภูมิแท่งครับ เสร็จแล้วก็กดปิดครับ โอเค กดปิดปุ๊บก็จะเรียบร้อยครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองตกแต่งกันนะครับ วิธีการแต่งก็ง่ายมากเลยนะครับ เรากดไปที่แต่ละองค์ประกอบครับ อย่าง chart title นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็กดไปที่ chart title ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับ เป็นแผนภูมิแท่งก็ได้ครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนความหนานะครับ ก็กดไปที่ Home ครับ อ่า แล้วตรงนี้ก็กดให้มันหนาขึ้นแล้วก็เปลี่ยนสีได้ครับ ส่วนอักษรในตำแหน่งอื่นๆ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเป็นตัวกราฟกันบ้างนะครับ ก็กดไปที่ตัวกราฟได้เลยครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นเราก็กด double click ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้ครับ สมมติว่าลองเปลี่ยนเป็นสีดำครับ อ่า หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็น gradient ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นรูปภาพก็ได้เช่นเดียวกันครับ ครับ ส่วนอีกอันนึงก็เหมือนกันครับ ก็กดไปที่กราฟอีกอันหนึ่งนะครับ อีกซีรีส์หนึ่งนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนสีครับ อันนี้เป็นสีเหลืองก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตกแต่งแผนภูมิแท่งในเบื้องต้นครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะลองมาเพิ่มองค์ประกอบอื่นๆของกราฟเพิ่มเติมนะครับ ก็กดไปที่ Chart Design ครับ ตรง Add Chart Element นะครับ อันที่ใช้กันบ่อยๆนะครับ นอกจากตัวที่เป็น Title นะครับ ที่เป็น Chart Title Axis Title นะครับ ก็คือแกน x แกน y ของเรานั่นเองนะครับ Axis Title นะครับ กดมาปุ๊บ Primary Horizontal นะครับ ก็ขึ้นมาเป็นแกน x ครับ หรือว่าถ้าจะเพิ่มแกน y ก็ Axis Title นะครับ Primary Vertical ก็เป็นแกน y ครับ ตรงนี้ก็แก้ไขข้อความได้ปกตินะครับ ครับ ต่อมาลองเพิ่ม Chart Element อื่นนะครับ ที่ค่อนข้างได้ใช้เหมือนกันนะครับ ก็คือตัว Data Label ครับ ตรง Data Label เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ ทั้งอยู่ข้างในชาร์ตหรือว่าอยู่ข้างนอกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัว Label ก็สามารถเปลี่ยนสีได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็กดไปที่ Home อ่าเปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมเลยครับ ประมาณนี้ครับ ต่อมาที่จะได้ใช้กันบ่อยๆ ก็ตัว grid line ครับ อย่างอันนี้เราใช้เป็น primary major horizontal อยู่นะครับ ก็คือเป็น grid line แนวนอนนะครับ เดี๋ยวเราลองเพิ่มแนวตั้งนะครับ ก็ primary major vertical ก็ได้ครับ อ่า ก็จะได้แนวตั้งเพิ่มขึ้นมานะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ chart element คร่าวๆของตัวแผนภูมิแท่งครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กราฟเส้นครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กด insert ครับ ไปที่ chart ครับ กราฟเส้นเนี่ยก็คือ line นะครับ จริงๆก็มีหลายรูปแบบเหมือนกันครับ ในที่นี้เราจะลองเป็นลายธรรมดาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ ข้อมูลก็แก้ไขได้นะครับ ในลักษณะเดียวกับแผนภูมิแท่งเลยครับ ในที่นี้เราจะเหลือสักสองซีรีส์พอนะครับ ก็ลบซีรีส์สามออกไปครับ แล้วก็เหลือสักสาม category ครับ เสร็จแล้วก็กดปิดนะครับ อ่าก็จะได้กราฟเส้นออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตกแต่งกันนะครับ จริงๆการตกแต่งก็คล้ายๆกับแผนภูมิแท่งเลยครับ เพราะฉะนั้นจะพูดเฉพาะอันที่แตกต่างไปนะครับ ก็คือเรื่องของเส้นครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ตรงเส้นเนี่ยจะมีตัวที่เป็นเส้นกับตัวที่เป็น marker นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเส้นก่อนครับ ตัวเส้นนะครับก็เปลี่ยนสีได้แล้วก็เปลี่ยนความหนาได้ครับ อันนี้จะขอลองเปลี่ยนความหนานะครับ เป็นสักสี่ครับ แล้วก็รูปแบบเส้นนี่ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ เป็นจุดๆหรือว่าเป็นเส้นตรงอย่างนี้เลยก็ได้ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือ marker ครับ เดี๋ยวเราจะลองเพิ่ม marker นะครับให้เป็นลักษณะเดียวกับภาพด้านบนนี้นะครับ ก็ไปที่ marker นะครับ marker option ครับ แล้วกดไปที่ built in นะครับ รูปร่างก็เป็นสี่เหลี่ยมนี่แหละครับ แล้วก็ไซส์สักสิบครับ อ่า ก็จะได้ marker มาแล้วนะครับ ก็จะคล้ายๆกับภาพด้านบนแล้วนะครับ ต่อมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งเราก็จะเพิ่ม marker เหมือนกันครับ คลิกไปที่เส้นครับ ก็กดไปตรงนี้ครับ fill and line marker ครับ marker option built in ครับ เลือกเป็นวงกลมแล้วกันนะครับ อันนี้ โอเคครับ ไซส์สักสิบเหมือนเดิมครับ ก็ความหนาของเส้นก็กดไปที่ fill and line นะครับ line ตรงนี้ก็เอาความหนาสักสี่เหมือนเดิมครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เส้นแล้วก็หนา แล้วก็มี marker ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ส่วน chart element อื่นๆนะครับ ก็คล้ายๆกับแผนภูมิแท่งครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับ แผนภูมิวงกลมครับ ก็กด insert ครับ chart นะครับ ก็เลือกเป็น pie นะครับ ทีนี้แผนภูมิวงกลมเนี่ยครับ มันก็จะมีที่เป็น pie chart นะครับ แบบที่เราคุ้นเคยกัน แล้วก็แบบที่เป็น donut chart ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น donut นะครับ กด donut นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ ข้อมูลก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะเหลือแค่สักสองอันก็พอครับเสร็จแล้วกดปิดครับ โอเค ในส่วนของโดนัทเนี่ยครับ ก็ตรงกราฟเนี่ยก็ปรับแต่งได้เหมือนกับแผนภูมิแท่งแล้วก็กราฟเส้นเลยนะครับ ก็กดเข้ามาครับ แล้วก็ตรง fill นะครับ ก็เปลี่ยนสีได้นะครับ ตรง border นี้จะขอเอา border ออกนะครับ ก็คลิก no line ครับ จากนั้นที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยครับ ก็คือเราสามารถปรับขนาดของรูตรงกลางได้นะครับ ก็คลิกไปที่ series option นะครับ ตรง donut hole size นะครับ แล้วก็ปรับได้นะครับ ในที่นี้จะลองสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็น pie chart นะครับ อ่า เดี๋ยวปรับกลับมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ ส่วน chart element อื่นๆ ก็เหมือนกันกับแผนภูมิแท่งเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองเพิ่มให้ดูเป็นการทบทวนนะครับ ก็กดไปที่ add chart element นะครับ อันนี้เพิ่ม data label แล้วกันครับ อยากเห็นตัวเลขด้วย ก็กด data label นะครับ ก็จะมีรูปแบบที่เป็น show เป็น data call out นะครับ ก็ถ้าเป็น show เนี่ย ก็คือข้อมูลจะอยู่ข้างใน pie chart เลยนะครับ เราลองเลือกเป็นอันนี้นะครับ อ่า ทีนี้สำหรับแผนภูมิวงกลมนะครับ ค่าที่แสดงเนี่ย เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะแสดงค่าอะไรบ้างนะครับ อาจจะแสดงค่าจริงๆ หรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ก็กดไปที่ตัว label นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ label option นะครับ ตรงนี้เราติ๊กได้เลยนะครับ ว่าเราจะให้แสดงค่าอะไรบ้างนะครับ ในที่นี้ก็คือติ๊กเป็น value อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองติ๊ก percentage ครับ อ่า ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาด้วยนะครับ ถ้าจะให้เหลือแต่เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวก็ติ๊กตัว value ออกครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนภูมิวงกลม อันนี้ก็เป็นการสร้างกราฟ แล้วก็ตกแต่งกราฟคร่าวๆนะครับ ซึ่งวิธีการตกแต่งเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้เอามาใช้กับการทำอินโฟกราฟิกในวันนี้ด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้สอนตรงไหนเพิ่มเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนเพิ่มเติมให้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่สิ่งที่เราจะมาทำวันนี้กันนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนทำภาพนี้นะครับ โดยใช้ สี่ เทคนิคพื้นฐานจากสไลด์ง่ายๆ อี พี สี่ แล้วก็การใช้กราฟที่เพิ่งสอนไปเมื่อกี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันนี้เราได้เตรียมไฟล์ PowerPoint ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าในการทำอินโฟกราฟิกเนี่ยเราต้องมี info นะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับก็คือเป็นประมาณนี้แหละครับ เราก็ได้ list ไว้แล้วคร่าวๆว่าเราจะทำสี่เทคนิคพื้นฐานนะครับ แล้วก็เราจะแนบลิงก์ YouTube ไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการใช้กราฟนะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ความรู้เมื่อกี้นะครับมาแต่งอินโฟกราฟิกนิดนึง อาจจะไม่ได้ใช้ข้อมูลจริงๆนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้สอนทำกราฟในลักษณะที่ควรนำมาใช้จริงๆนะครับ ก็คือกราฟจริงๆเนี่ยมันควรจะมีเรื่องของแกน x แกน y ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยให้ถูกต้องนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะเป็นในลักษณะที่ไม่มีการแสดงค่าอะไรนะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่างที่สอนไปในสไลด์ง่ายๆ อี พี สี่ นะครับ ก็เทคนิคก็คือเราจะมีเรื่องฟอนต์สีไอคอนรูปภาพนะครับ เดี๋ยวจะนำเทคนิคนี้มาใช้กันในวันนี้นะครับ ก็เริ่มจากการตั้งค่ากระดาษก่อนเลยครับ กด Slide Size นะครับ แล้วก็ Custom Slide Size ครับ ในที่นี้เราจะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งนะครับ ขนาด สี่ต่อสาม ครับ กดโอเค เลือกเป็น Ensure Fit นะครับ โอเคครับ มาเริ่มกัน เราจะมาเปลี่ยนฟอนต์กันนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ ฟอนต์นะครับ ก็เลือกเป็น prompt อันนี้เราได้ตั้งค่าไว้แล้วนะครับ แล้วก็สีนะครับ สีแล้วก็ได้ตั้งค่าไว้แล้วเช่นกันนะครับ การตั้งค่าฟอนต์กับสีเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ในสไลด์ง่าย อี พี สี่ นะครับ จากตัวอย่างเนี่ยเราได้ใส่ไอคอนไว้เยอะๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำว่าเราเอาไอคอนมาจากไหนนะครับ คือในสไลด์ง่ายๆ อี พี สี่ เราได้ใช้ไอคอนใน PowerPoint ใช่ไหมครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราใช้ไอคอนจากที่อื่นนะครับ เว็บไซต์ที่เราจะไปโหลดไอคอนกันเนี่ยก็มีชื่อว่า Flat Icon นะครับ พอเข้ามาที่เว็บไซต์ Flat Icon แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง search กันนะครับ เราจะ search ไอคอนสีนะครับ ก็ Color ครับ อ่า เราถูกใจอันนี้นะครับ แล้วก็คลิกบวกตรงนี้ได้เลยครับ คลิกปุ๊บ มันก็จะเข้ามาอยู่ใน Collection ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราได้เลือกอันที่เราจะใช้ไว้แล้วนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับ พอกดเลือกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กด ดาวน์โหลด Collection นะครับ เราก็เลือกเป็น พี เอ็น จี ครับ เราจะได้เอาไปใช้ใน PowerPoint ได้เลยนะครับ ไซส์เอาเป็นไซส์ใหญ่สุดก็ได้ครับ หรือจริงๆก็คือไซส์กลางๆก็ได้ก็แล้วแต่งานที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างมานะครับ แล้วก็กด Save นะครับ ในที่ที่เราจะใช้งานเลยครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็กด ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ zip นะครับ อ่า แล้วเราก็ Copy ไปลงใน PowerPoint เลยนะครับ ไปวางใน PowerPoint เลยครับ อ่า เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไอคอนสวยๆ มาใช้ในงานของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับ อันนี้จะเร่ง speed เร็วนิดนึงนะครับ อ่ะก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างการทำอินโฟกราฟิกง่ายๆด้วย PowerPoint นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆอยากให้สอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ